ว้าวแล้วก็บ่อยากสิคุยพี่น้องนี่อาณาจักรผมนี่ลูกกระจอกย่างไปแล้วตีกู <laughs> ตีกูจะเป็นผู้ใดแม่สิพาเขามาเบิง คอยซื้อไว้นะลงทุนไป100 กว่าล้านนี่สิพามาเบิงอันนี้ กวางเนี่ยนี่กวาง ซื้อมาไว้เอาไว้เบิงเรียนนี่เอาไว้ให้ลูกขี่ไปโรงเรียนยามเช้าอันนี้ อันนี้เขาเอิ้นนกหยังวะ นกกระจอกอีหยังเนี่ยละ นกกระจอกเทศ มีหอดแพะตัวน้อยนี่อาณาจักรมาแอะแอะแอะมานี่เร็วเร็ว มานี่เร็วแอะแอะแอะ เอามานี่ไหม นี่ ซื้อไว้ขยายพันธุ์ เอาไว้ให้ลูกขี่ไปโรงเรียนเป็นยังไงรู้วะอู้ อันนี้งัว พันธุ์อย่างวะ <laughs> บามันโอ้กูบ่หูซื้อเว้ยโตบักใหญ่เลยพี่น้อง บวชแนมหนาเสยแอะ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  มันกัดปะวะ แอะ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  ห่วย กัดปะ โอ้กูอยากมันกัดกูอยากมันกัดมือกูสวบมือกูซะแน่ อันนี้โตแม่ อันนี้บักผูบักเถิกบักเถิกไงเลยอันนี้ลูกกระจอกตัดหญ้าอยู่ตอนนี้ใส่ลูกกระจอกตัดหญ้าอยู่อันนี้งัว เลี้ยงไว้1,000 กว่าโตพูดน่ะ พูดน่ะเป็นคอกเป็นคอก คอกไผ่คอกไปแงกไปเบิดเลยสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนแงกไปเบิด อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์
Okay.
แดงอินโด แดงอินโดมันกล้วยด่างวะ <laughs> กล้วยด่างวะ <laughs> แดงอินโดนี่แดงอินโด นี่เลี้ยงโดยเฟี้ยงน้ำเขา เบิงเฟี้ยง นี่ แร่ธาตุอาหารเสริมมีหอดกระสอบปานโอ้จะพูดได้ผสมก็ได้อาหารก็ได้แอะแอะนี่ใส่น้ำเบอร์ไปพร้อมวันเดือนปีเกิดนี่เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้เบิด สุดนี่สิเป็นสุดแดงอินโด
Okay.
บ่แม่นกล้วยด่างเด้อแดงอินโด ปนกับ ปนกับสีหมอกนี่สีหมอกมีสีขาวพร้อมนี่พี่น้องพุ่นอาณาจักร เขามีอยู่10 กว่าหน่วยข่อยซื้อเบิดเลย ข่อยซื้อไว้เบิดไปประมาณ1,000 กว่าล้านบ่อยากจะคุย แล้วก็นี่ทีมงานของเฮากำลังเกี่ยวหญ้าไปให้งัวประมาณเนี่ยล่ะ หลายโพดพุ่นนกกระจงนกกระจอกมาเต็มไปเบิด
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มกูฟาร์มกูฟาร์มกู
เอาแม่นบ่
มึงสิมาโมหาสิแตกอหย่างน้ำมูนี่ฟาร์มกู
ก็ข่อยเห็นเจ้าเกี่ยวหญ้า <laughs> เด็ดผักบุ้งอยู่ข่อยเลยคุยไปโม่ไว้ก่อนนะ
โอ้ย เอาไปให้นกกระจอกเทศ
อ๋อครับ
Okay.
ไป อันซุ่มเบิงกับเบิงคักเบิงแน่จะดูมันทำไม
<laughs> ใส่เอ้ามาแอะแอะแอะมากิน
แอบพองบ่อนกกระจอกบ่แม่นหมา
เอาวะ <laughs> เอา มันจะเอินยังไงล่ะมันจังกินน่ะอุ้ยหัวมันโอ้ยปากมันสวบก็ยังสวบคักแท้ อ๋อเบิ่งมันสวบ อย่าสวบมือเด้อ
นี่นะครับมาดูวิธีการให้อาหาร
Okay.
นะ บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
ฮะ
บ่เจ็บ
สร้างว่า
ขี่ได้นะตัวนี้ขี่ได้นะ
ชี้ได้บ่
ขี่ได้
เอากินอยู่สิโอ้ยย่านมือ นี่แหละว่าอยากจะคุย
ถามนะครับ เวลาผสมพันธุ์เจ้าผสมเองบ่
Run.
โอ้มูฮานี่เขามาฟาร์มกูนี่มาป่วนปันฟาร์มกูเมิด ขี่คุยไปทั่วทีบทั่วแดน ไปปิดคลิป อยากให้กูด่าใช่ไหมอยากใช่ไหม
Okay.
ไอ้นั่น
It's the motherfucking Eagle Double G.
บักคุย